สวัสดีครับผมศักรินทร์เพิ่มธนานันท์ครับชื่อเล่นชื่อโอครับ บริษัท STP Asian Group ครับโรงงานอะคริลิคครบวงจรครับผม ทำไมถึงชื่ออะคริลิคครบวงจรใช่ไหมครับก็คือเราคิดว่าอะคริลิคครบวงจรเนี่ยมันสื่อให้ลูกค้าเห็นว่าเราได้ทำได้ทุกอย่าง ที่เป็นเกี่ยวกับอะคริลิคครับผม ที่มาที่ไปก็คือเมื่อก่อนเราไปเป็นลูกจ้างเขามาก่อนครับแล้วเราก็คิดว่าธุรกิจนี้เนี่ยทำให้เราเติบโตได้เพราะว่าเราเป็นธุรกิจที่เราชำนาญที่สุดเรารู้หลักการตลาดหลักการวิธีการทำทุกอย่างก่อนที่เราทำเราทำการตลาดก่อนทำเพจ Facebook ทำเว็บไซต์อะไรก่อนแล้วเราก็ไปหางานอื่นทำไปเดินขายเครื่องกรองน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผมลูกค้าอยากได้อะไรเราก็ไปเอาออเดอร์ชิ้นนั้นอยากได้กล่องบริจาคเราก็ไปซื้อกล่องบริจาคโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเครื่องจักรอะไรค่อยๆเก็บเงินจากตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อซื้อเครื่องจักรเพราะถ้าเราทำเองแล้วเนี่ยเราจะได้กำไรมากขึ้น 5-6 เดือนเราก็สามารถซื้อเครื่องจักรมาทำเองได้ทุกอย่างเพราะเราทำเองเป็นหมดทุกอย่างอยู่แล้วครับผมอุปสรรคที่จะเจอครับก็คือลูกค้าซะส่วนใหญ่ครับที่เขาเข้ามาออเดอร์หรือแบบงานลูกค้าที่เราเคลียร์กันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จะมีหลักๆแค่นั้นแต่เราก็ต้องใช้ความที่เราแบบมีความชำนาญในงานคอยเจรจาคอยต่อรองกับลูกค้าว่ามันจะต้องออกมาเป็นรูปแบบนี้ซึ่งให้ลูกค้ารับได้ในงบประมาณที่เขามีอะไรอย่างเงี้ยครับผม การหา partner ใช่ไหมครับเรามองว่ามันเป็นอะไรที่สามารถทำให้เราต่อยอดธุรกิจได้เร็วเพราะว่าเราพอเราเริ่มสเกลเราเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่า ธุรกิจเราเนี่ยมันจะต้องหา partner ที่เขามีความรู้ความสามารถในการเจาะตลาดที่มันใหญ่ขึ้นโดยที่เราไม่เคยไปถึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยมองว่าในรายการ Shark Tank เนี่ยเขามี shark ที่เราทำงานให้เขาอยู่ผมว่าน่าจะเป็นทางลัดได้รวดเร็วที่จะทำให้เราเติบโตเร็วในความรู้ของ shark ที่เขาพูดให้เราฟังด้วยอะไรเงี้ยครับ เลยต้องหา partner เพื่อต่อยอดธุรกิจครับผม การเตรียมตัวใช่ไหมครับการเตรียมตัวเนี่ยเริ่มแรกเลยเราก็ต้องมาดูที่บริษัทเราก่อนว่าเราจะมีอะไรไป present ให้เขาเข้าใจเพราะเราก็ต้อง present ให้ทั้งคนทางบ้านเข้าใจ shark เข้าใจนะครับผมในที่นี้เนี่ยเราก็เตรียมพวกงบการเงินทุกอย่างนะครับผมแล้วก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ วิธีการขายมีชิ้นงานตัวไหนที่เราไป present เรามานั่งศึกษาท่องข้อมูลบริษัทเราให้ตรงนะครับผมมีอะไรก็พูดไปในความจริงของบริษัทของเราจะทำให้ shark และผู้ชมทางบ้านเข้าใจได้ครับผมวันนั้นใช่ไหมครับที่ไปออกรายการคือก็พอไปยืนรอก่อนออกรายการสิ่งที่ท่องมาก็ลืมหมดเลยครับผมไม่ได้ใช้เลยครับเราก็เดินออกไปก็คือประหม่ามากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะไปพูดยังไงเพราะสิ่งที่เราเตรียมไว้คือลืมหมดเลยนะครับผมพอไปถึงหน้า shark เนี่ยเราก็ คิดซะว่าเรา นึกอะไรได้ก็คือพูดไปตามความจริงที่บริษัทเรามีนะครับผมก็คือผมมองว่าพูดทุกอย่างให้เป็นความจริงกับบริษัทเรา shark ทุกคนเขาเข้าใจในธุรกิจเราหมดเพราะเขามีมุมมองที่แตกต่างจากเราอะไรเงี้ยครับผมอ๋อตอนที่ได้รับดีลของจากคุณเต้คุณกิตแล้วก็ shark จริงเนี่ยครับคือตอนนั้นคือไม่คิดเลยว่าเขาจะดีลครับผมก็เลยมีความที่ว่าดีใจมากครับที่เขาดีล มันทำให้เราแบบตอนยิ่งประหม่าเข้าไปอีกเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเลือก shark คนไหน เสนอดีลผมมองว่าน่าจะเป็นความจริงใจที่เราพูดออกไปโดยที่แบบ ไม่ได้มีสคริปต์อะไรตอนนั้นนะครับผมมีอะไรก็คือพูดความจริงไปทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมมองว่าเขาเห็นความจริงใจของในตัวเราแล้วก็มองเห็นว่าธุรกิจเราอ่ะมีจุดเด่น แล้วสามารถต่อยอดได้เขาถึงดีลครับผม เหตุการณ์หลังจากดิวใช่ไหมครับก็คือก็จะมีทีมงานของ shark เต้นะครับผมก็เข้ามาส่งทีมงานทั้งฝ่ายบัญชีนะครับผมฝ่ายการตลาดเขาเข้ามาตรวจสอบบริษัทดูทุกอย่างครับผมเราก็เตรียมพวกเอกสารทุกอย่างที่เรามีทั้งหมดนะครับให้บัญชีเพื่อตรวจสอบว่าบริษัทเราเป็นยังไงมีงบดุลเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยพวกการเงินนะครับผมเพื่อที่ให้เขาบัญชีเข้ามาตรวจสอบได้ ของที่เราซื้อนะครับผมของที่เราขายออกไปหรือแม้แต่ใบสำคัญต่างๆในการประกอบกิจการทุกอย่างเราต้องตรงนะครับผมเพื่อที่ทำการดีลให้มันชัดเจนให้ shark เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เราออกรายการกับตอนที่มาทำดีลเนี่ยมันคือสิ่งเดียวกันส่วนใหญ่จะเป็นพวกเอกสารฝ่ายบัญชีเนี่ยที่เราไม่ได้เก่งใช่ไหมฮะแล้วเราก็ต้องมาทำตามหลักการของการทำดีลเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ย เราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะโตขึ้นมาขนาดนี้เราต้องมาเตรียมเอกสารให้ shark ยอดขายยอดในแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งเราไม่เคยจำไม่เคยตรวจสอบดูเลยว่าเอกสารเราตรงไหมผมมองว่าตรงนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับเพราะว่าเราไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยเพราะว่าเราเคยแต่แบบขายงาน ทำงานเป็นแบบอยู่หน้าบ้านทำงานอย่างเดียวอย่างเงี้ยเบื้องหลังเราไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรที่เราผิดพลาดไป นี่แหละจุดนี้แหละครับที่ทำให้เราบริษัทเราเติบโตอย่างมั่นคง เขาจึงส่งคนเข้ามาดูแลในเรื่องพวกนี้บอกวิธีการแนะนำทุกอย่างที่มันทำให้บริษัทเรามั่นคงได้ครับผมและเติบโตไปข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงจากรายการเนี่ยมันทำให้ยอดขายผมเนี่ยโตขึ้นนะครับผมจาก15 ล้านตอนนี้จะขยับมาที่20 ล้านนะครับผมแล้วก็จากที่ผมเคยอยู่ที่ตึกเมื่อก่อนนี้ครับทำงานแคบๆไม่ได้แบบมีพื้นที่ในการทำงานตอนนี้ก็สามารถมาขยายโรงงานสร้างเป็นโรงงานอุตสาหกรรมได้แล้วก็ลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากรายการก็มีที่เขาติดตามที่เขาดูเนี่ยครับผมสามารถทำให้ยอดขายบริษัทเราโตขึ้นได้เยอะและเรามีความมั่นคงตรงที่ว่ามีความเชื่อใจของลูกค้าว่าเขาได้เห็นตัวตนของเราจริงๆมี shark ที่คอยแนะนำ เพิ่มประสบการณ์ในการขายการตลาดหลายๆอย่างเนี่ยทำให้ ลูกค้าที่เข้ามาเขามั่นใจว่าธุรกิจของเราเนี่ยสามารถโตไปกับเขาได้ที่เขาจะเข้ามาเสนองานมาส่งให้เราทำงานอะไรเงี้ยครับผม